อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1253 ประณามสำนักอมตะ4เขามาแล้วลั่วหยุนคงจ้องมองท้องฟ้าเข้าหาสายฟ้าไร้ขอบเขต ร่างสีขาวเบื้องหลังสายฟ้านั่นทำให้ความคิดเขาสั่นเทา หลี่เฉียนเหมยพลันยืนขึ้นจ้องมองท้องฟ้าทันที นางเห็นร่างด้านหลังสายฟ้าและมองดูเขาที่แยกจากกันเมื่อ100 ปีก่อน ตอนนี้นางเห็นร่างเดียวกันกำลังเดินอยู่บนสายฟ้า กัดริมฝีปากกลางและสงบนิ่งยิ่งกว่าเดิมราวกับมันมักจะเป็นแบบนี้มาตลอด เขาเดินบนสายฟ้าสวรรค์เข้าสู่หัวใจนาง มู่ปิงเหมยมีความรู้สึกซับซ้อนแฝงอารมณ์ที่อธิบายไม่ได้ นางมองร่างอันคุ้นเคยในสายฟ้าอย่างเงียบๆ ความทรงจำมากมายกระพริบผ่านหน้าสายตา เป็นความขมขื่นและโศกเศร้าไม่อาจอธิบายได้ กระนั้นมันก็แฝงความอบอุ่นนางลดศีรษะลงชั่วขณะ หลิวหยานเฟยมีหยาดน้ำตาไหลออกมามากกว่าเดิม น้ำตาสองสายไหลรินออกมาพร้อมกับร่างที่เข้ามาใกล้ ความขัดข้องใจทั้งหมดของนางพรั่งพรูออกมาผ่านน้ำตา หวังหลินข้ามทะเลเมคาและมาถึงพร้อมกับฟ้าคำราม วินาทีนี้ไม่เพียงแต่คนที่คุ้นเคยหวังหลินจะเป็นเช่นนี้ เซียนรอบด้านทั้งหมดรวมถึงคนของสำนักอมตะต่างก็ตกตะลึง เฟิ่งให้ยืนขึ้นดวงตาหรี่แคบจ้องมองร่างสีขาวในอากาศ เขาสัมผัสถึงพลังดั้งเดิมในอากาศได้อย่างชัดเจนว่าไม่ใช่สิ่งที่เซียนขั้นทลายสวรรค์ทั่วไปควรจะมี พลังดั้งเดิมรูปแบบนี้มีได้ก็ต่อเมื่อเข้าใจกฎของตัวเองอย่างลึกซึ้งเท่านั้น มีเพียงเซียนขั้นทลายสวรรค์ระดับสูงสุดเท่านั้นจะมีได้ ไม่เพียงแค่เขาเท่านั้นแต่ชายชราผมแดงก็ยังสูดหายใจลึกและความคิดสั่นไหว กฎและเขตแดนของเขาเกี่ยวข้องกับสายฟ้าเช่นกัน วินาทีนี้เขารู้สึกว่าตนเองกำลังสูญเสียการควบคุมวิญญาณดั้งเดิม วิญญาณดั้งเดิมครึ่งหนึ่งของเขาที่เปลี่ยนไปเป็นสายฟ้าพลันรู้สึกว่าต้องเคารพเทิดทูน ราวกับเขาไม่ได้มองไปที่เซียนคนหนึ่งแต่เป็นสายฟ้าสวรรค์ที่คงอยู่มาตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม ชายวัยกลางคนชื่อโจได้จดจ้องหวังหลินในสายฟ้า ดวงตาเป็นประกายความคิดสั่นเทาและหวาดกลัว สิ่งที่เขาหวาดกลัวไม่ใช่สังเกตว่าหวังหลินมาถึง ไม่ใช่สายฟ้าที่ดังสนั่นไปทั่วเพื่อบ่งบอกการมาถึงของเขา แต่เป็นวิชาที่สามารถซ่อนกลิ่นอายจนทำให้เซียนโจตกตะลึง เขาทั้งยังไม่คิดเรื่องวิชาเซียน แค่ระดับบ่มเพาะของอีกฝ่ายก็สูงล้ำกว่าเขาแล้ว ชายชราที่พาศิษย์ไปที่แดนหมอกอสูรเป็นคนที่สงบนิ่งได้มากสุดตอนนี้ เขาเป็นคนเดียวที่เคยเห็นหวังหลินมาก่อน พลันถอนหายใจออกมา ตอนที่ข้าพบพี่หลิวครั้งก่อนไม่คิดว่าเราจะอยู่ในสำนักเดียวกัน ข้าชื่อมู่เจียงปิง ขอทักทายสหายเซียน เขาเห็นรูปร่างหวังหลินจึงมีท่าทีเคร่งขรึม ก่อนหน้านี้ไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยินแต่ตอนนี้เขาโดนโน้มน้าวเข้าแล้ว คนผู้นี้มีพลังพอจะกวาดล้างเขตระดับ6และระดับ7เจ้าสำนักอมตะพลันดวงตาส่องสว่างเขาเป็นคนที่มีระดับบ่มเพาะสูงสุดที่นี้ แม้จะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในสำนักอมตะแต่เขาก็อยู่ในขั้นทะลวงสวรรค์ระดับแรกเพราะเขาบรรลุสภาวะอันยากยิ่งนี้จึงมองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็นได้เขาจ้องมองจุดตรงกลางหน้าผากหวังหลิน และถึงแม้จะไม่มีอะไรตรงนั้นเขาก็สัมผัสถึงพลังอำนาจแห่งกฎได้อย่างชัดเจน สิ่งที่เขาหวาดเกรงก็คือกฎนี้ดูเหมือนไม่ได้เป็นของสวรรค์ ดูเหมือนมันจะคงอยู่นอกเหนือการควบคุมของสวรรค์เป็นกฎอันใหม่ ด้วยกฎนี้แม้แต่เขาเองยังรู้สึกเกรงกลัวยิ่งตอนที่เขตแดนของอีกฝ่ายอยู่เบื้องหน้าเขตแดนนี้ดูเหมือนจะคงอยู่ชั่วกาลนาน เขาพบว่าด้วยเวลาอันสั้นนั้นการจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในเป็นเรื่องยากยิ่ง นี่คือสิ่งที่เขาเกรงกลัวมากที่สุดเขาไม่มั่นใจ ในการเอาชนะเลยถ้าหากต้องต่อสู้เป็นตายกับเซียนแบบนี้เขาบาดเจ็บจริงๆแต่อาการบาดเจ็บดูเหมือนไม่ได้สาหัสเกินไปดูเหมือนเขาจะกังวลว่าจะมาสาย หลิวหญิงเจี๋ยจ้องมองร่างสีขาวในสายฟ้าอย่างตกตะลึงความรู้สึกหวาดกลัวปรากฏขึ้นข้างในและห่อหุ้มเขาให้จมดิ่งร่างกายสั่นเทาด้วยอาการหวาดกลัวและสยองขวัญพอคิดว่าเขาไปล่วงเกินสำนักต้นกำเนิดไว้อย่างไร คุกคามหลิวหยานเฟยและบอกว่าจะต่อสู้กับคนผู้นี้ศีรษะจึงด้านชาและทัศนวิสัยพร่ามัว แม้แต่สหายร่วมสำนักเพลงสวรรค์ยังหวาดกลัวทั้งหมด เขาไม่คาดว่าจะทรงพลังเพียงนี้ตอนที่ลั่วหยุนคงบอกว่าเขาสามารถฆ่าข้าได้เหมือนบี้มดเขาพูดเรื่องจริงหลิวหญิงเจียยุ่งเหยิงใบหน้าซีดและความคิดวุ่นวาย ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นสำนักส่องภูผาก็เงียบลงเช่นกันเจ้าหลงจ้องมองร่างนั้นในท้องฟ้า สีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปอย่างยิ่งดวงตาหรี่แคบและความคิดว่างเปล่า เจ้าสำนักและหัวหน้าผู้อาวุโสของสำนักส่องภูผาต่างก็หน้าซีดอย่างสิ้นเชิง ตอนที่พวกเขาเห็นหวังหลินจึงจดจำได้ทันทีว่าเป็นคนที่บังคับให้พวกเขาหลีกทางและพวกเขาให้ความเคารพ นั่นมันเขาทั้งสองมองหน้ากันเองและเห็นแววตาหวาดกลัวของแต่ละคนเซียนรอบด้านเกือบแสนคนทั้งหมดมาจากเขตระดับ6และเขตระดับ7ทั้งหมดต่างได้ยินเรื่องราวสั่นสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในเขตของตนเอง แม้จะไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ก็รู้มาจากคนรอบๆมีเซียนเฒ่าบางคนที่เคยเห็นหวังหลินด้วยตนเองตอนนี้พอได้มองใกล้ๆจึงเกิดความวุ่นวายกระจายไปทุกที่ นั่นเขาทะลวงผ่านเขตระดับ6ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหยุดเขาข้าได้ยินมาจากบรรพชนของสำนักข้าว่าเขาใช้เพียงวิชาเดียวก็สามารถทะลวงม่านของเขตระดับ7ได้ แม้กระทั่งบรรพชนยังตกตะลึง ข้าเห็นเขาใช้ประทับวิญญาณสงครามด้วยตาตนเอง บังคับให้สำนักหลายแห่งเลื่อนแผ่นดินตนเองออกหนีเส้นทางเขา ลือกันว่ามีเซียนขั้นทลายสวรรค์3คนพยายามจะหยุดเขาแต่ทั้งหมดถูกบังคับให้ถอยพร้อมกับบาดเจ็บสาหัสไม่ใช่แค่3คนพี่ใหญ่ข้าเห็นเซียนขั้นทลายสวรรค์7คนโจมตีพร้อมกัน แต่เขาใช้เพียงวิชาเดียวสังหารไป4และอีก3บาดเจ็บ แม้กระทั่งแผ่นดินป่ายังราบเป็นหน้ากลองด้วยวิชาของเขาความโกลาหลเริ่มขึ้นแต่เสียงดังคะนองของท้องฟ้าทำให้ทุกคนเงียบลงทันทีสายฟ้าในท้องฟ้าทั้งหมดรวมกันอยู่ในร่างหวังหลินจนไม่มีร่องรอยอันใดเหลืออยู่เขาสวมชุดสีขาวเรือนผมสีขาวพลิ้วไสวในสายลม ร่อนลงมาจากท้องฟ้าและเหยียบลงบนพื้นข้างหลิวหยานเฟยบนสนามต่อสู้ หวังหลินมองร่างอันบอบบางของหลิวหยานเฟยด้วยท่าทีเชิงขอโทษพลางกล่าวเบาๆข้ามาสาย หลิวหยานเฟยไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ขณะมองหวังหลินนางส่ายศีรษะเผยรอยยิ้มแห่งความสุขท่านไม่ได้มาสายตราบใดที่ท่านมามันไม่เคยช้าเลย เจ้ากลับไปได้มีข้าอยู่ที่นี่จะไม่มีใครทำให้สำนักต้นกำเนิดเคลื่อนไปไหนได้ ในการประลองนี้ไม่ว่าจะเป็นสำนักระดับ5 6 หรือ 7ข้าจะทำให้สำนักต้นกำเนิดเป็นอันดับหนึ่งหวังหลินสะบัดแขนเสื้อสายลมอ่อนๆพัดพาหลิวหยานเฟยให้กลับไปยังตำแหน่งของสำนักต้นกำเนิด หวังหลินมองเข้าไปยังสำนักอมตะและคำนับฝ่ามือหาชายชราที่เอ่ยขึ้น อย่างไรก็ตามเขาตกตะลึงเมื่อเห็นหลี่เฉียนเหมยและมู่ปิงเหมย หลังจากตกตะลึงไปชั่วครู่จึงถอนสายตาออกมา และมองไปยังลั่วหยุนคงซึ่งมีท่าทางซับซ้อนและยิ้มอย่างขมขื่นระดับบ่มเพาะของพี่หลิวแตกต่างจากเมื่อ100 ปีก่อนมากสำนักเต่าม่วงพ่ายแพ้ในการประลองสำนักระดับ5แล้ว ลั่วหยุนคงคำนับฝ่ามือด้วยรอยยิ้มขมขื่นหากระดับบ่มเพาะของวังหลินแข็งแกร่งกว่าเขาเพียงเล็กน้อย เขาคงอยากจะต่อสู้อยู่หรอกแต่เพียงแค่เขายืนอยู่ที่นี่ความคิดก็ยุ่งเหยิงไปแล้ว และสิ่งน่าหวาดกลัวขึ้นก็คือเขารู้สึกเหมือนจิตใจแห่งเต๋ากำลังจะพังทลาย ราวกับคนเบื้องหน้าเป็นวังวนที่ดูดซับเจตจำนงแห่งเต๋าทั้งหมด หากเขาหลุดสมาธิเพียงเล็กน้อยยงรู้สึกเหมือนเต่าทั้งหมดดูดออกไปจากร่าง หวังหลินยิ้มบางแต่ท่าทางเยือกเย็นและเอ่ยขึ้นนิ่งๆน้องลั่วข้ามีสิ่งหนึ่งอยากจะถาม หลิวหยานเฟยบาดเจ็บใครเป็นคนทำ ลั่วหยุนคงชี้ไปที่สำนักเพลงสวรรค์โดยไม่ลังเลและกล่าวออกมาหลิวหญิงเจียแห่งสำนักเพลงสวรรค์ จากนั้นชี้ไปที่สำนักส่องภูผาเจ้าหลงแห่งสำนักส่องภูผาพวกมันคิดล่วงเกินแม่นางหลิว หวังหลินพยักหน้าและมองไปทางสำนักเพลงสวรรค์ แววตากระพริบเย็นวาบพลันก้าวเท้าเข้าไปในอากาศและพุ่งเข้าหาสำนักเพลงสวรรค์ณพื้นที่ของสำนักเพลงสวรรค์สีหน้าของหลิวหญิงเจียเปลี่ยนไปและล่าถอยทันที อาจารย์เขาและเหล่าผู้อาวุโสของสำนักต่างก็มีท่าทีเคร่งเครียด อาจารย์คว้าเขาและพุ่งเข้าหาพื้นที่ของสำนักอมตะโดยไม่คาดคิด เจ้าสำนักเพลงสวรรค์ก้าวเท้าและขัดขวางหวังหลิน เขามีใบหน้าเคารพและกำลังจะอธิบาย อย่างไรก็ตามหวังหลินไม่ต้องการฟัง พอเห็นว่ามีคนขวางเส้นทางจึงสะบัดแขนปรากฏสายลมร้องคำราม สายลมนี้แฝงสายฟ้าและปะทะกับเจ้าสำนักเพลงสวรรค์ เสียงดังกึกก้องสั่นสะเทือนพื้นดินพร้อมกับเจ้าสำนักเพลงสวรรค์กระอักโลหิตและร่างกายพังทลาย วิญญาณดั้งเดิมลอยออกมาและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หวังหลินไม่หยุดแค่นั้นก้าวไปหาชายชราที่คว้าหลิวหญิงเจียเอาไว้ เขาไม่ได้เร็วนักแต่ทุกก้าวทำให้วิญญาณอีกฝ่ายสั่นสะท้าน เซียนทั้งหมดรอบๆสนามต่างก็เงียบกริบ สำนักหลักช่วยด้วย หน้าผากของอาจารย์หลิวหญิงเจียมีเม็ดเหงื่อเต็มไปหมด ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวพร้อมกับกรีดร้องใส่คนของสำนักอมตะ เฟิ่งให้ลังเลเล็กน้อยคำนับฝ่ามือเอ่ยขึ้นมา สหายเซียนหลิวโปรด อย่างไรก็ตามหวังหลินสะบัดแขนและขัดจังหวะเขา เขาล่วงเกินสำนักต้นกำเนิดของข้า ดังนั้นเขาต้องตายใครก็ตามที่พยายามช่วยเขาจะต้องเจอชะตากรรมเดียวกัน หวังหลินเอ่ยขึ้นช้าๆและจากนั้นยกแขนขวาขึ้นมา เขามาที่สำนักอมตะเพื่อหยุดยั้งสำนักต้นกำเนิดและผลักดันให้สูงขึ้น วินาทีนั้นหวังหลินชี้นิ้วโลกสั่นสะท้านและปรากฏดัชนีชะตาสวรรค์ขึ้นมา ระลอกคลื่นดังก้องไปทั่วผืนฟ้าพร้อมกับนิ้วยักษ์ปรากฏปลดปล่อยแรงกดดันมหึมา ทุกคนอ้าปากค้างจ้องมองดัชนียักษ์ด้วยความตะลึงเนื่องจากมันปกคลุมได้ทั่วฟ้า ดัชนีส่งเสียงหวีดหวิวและตกลงมาร่อนลงใส่หลิวหญิงเจียและอาจารย์จนเกิดเสียงดังปัง พื้นดินสั่นไหวและรู้สึกได้ว่าแม้กระทั่งดาวเคราะห์เซียนก็ยังสั่นเทา โลหิตสาดกระจายไปทั่วทุกที่ร่างหลิวหญิงเจียและอาจารย์เขาสาดกระจาย วิญญาณดั้งเดิมแตกสลาย สายลมพัดผ่านแพร่กระจายกลิ่นคาวเลือดฆ่าหลิวหญิงเจียได้ง่ายๆเหมือนบี้มด คำพูดที่ลั่วหยุนคงกล่าวเอาไว้เมื่อหลายวันก่อนเป็นเหมือนสายลมอันหนาวเหน็บ หวังหลินหันกลับมามองทิศทางที่สำนักส่องภูผาอยู่ เขาก้าวเท้าเข้าหา ตอนที่ 1254 ประนามสำนักอมตะ5ดัชนีชะตาสวรรค์ไม่ได้ใช้พลังปราณสวรรค์เนื่องจากวิชานี้ไม่ใช่วิชาเทพ มันเป็นสิ่งที่หวังหลินสามารถใช้ได้ยามที่ผสานเข้ากับวิญญาณของเทียนหยุนชั่วครู่ สิ่งที่มันใช้คือวิญญาณของเทียนหยุนและใช้พลังดั้งเดิมของหวังหลิน หากไม่ใช่เพราะระดับบ่มเพาะเขาเพิ่มขึ้น หวังหลินคงไม่สามารถใช้มันได้ง่ายๆ อย่างไรก็ตามพลังอำนาจของดัชนีชะตาสวรรค์อ่อนแอกว่าตอนที่เทียนหยุนใช้ อีกทั้งระดับบ่มเพาะของทั้งสองยังห่างกันช่วงใหญ่วิธีใช้วิชายังต่างกันอีก หวังหลินใช้ดัชนีชะตาสวรรค์ในทันทีเพราะต้องการให้ทุกคนตกตะลึง เขายังบาดเจ็บอยู่ดังนั้นจึงแสดงให้เห็นว่าวิชาของเขาทรงพลังและมีอาจคาดเดา จากนั้นเขาก็สามารถบรรลุเป้าหมายที่สำนักอมตะได้ เขาคงไม่เรียกเหล่าอสูรยุงออกมาได้ง่ายๆเว้นแต่จะเป็นทางเลือกสุดท้ายเพราะพวกมันคือไพ่ลับพื้นดินยังคงสั่นสะเทือนและเกิดคลื่นกระแทกดังก้องเสียงสายลมยังคงดังอยู่ในหูทุกคน กลิ่นคาวเลือดยังคงย้ำเตือนเซียนเกือบแสนคนที่กำลังตกตะลึงกับฉากเหตุการณ์ตรงหน้า หวังหลินทำลายร่างของเจ้าสำนักสาขาของสำนักอมตะและสังหารผู้อาวุโสรวมถึงหัวหน้าศิษย์ไปด้วย เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในสำนักอมตะและยามที่ผู้อาวุโสเฟิ่งให้พยายามจะพูดขึ้นมา หวังหลินกล่าวเพียงประโยคเดียวใครก็ตามที่พยายามช่วยพวกเขาจะประสบชะตากรรมเดียวกันพอจะมีคนที่มีพลังและสถานะจะทำเช่นนี้ได้แต่มีน้อยคนที่กล้าพอทำมัน การโจมตีอย่างสะอาดหมดจดของหวังหลินได้ทำให้ทุกคนที่นี่ตะลึงงันอย่างสมบูรณ์ หลิวหยานเฟยก้มศีรษะลงและดูสงบนิ่งในหัวใจนางเกิดความรู้สึกอบอุ่น มู่ปิงเหมยมีท่าทางอันซับซ้อนในใจเกิดความขมขื่นยิ่งขึ้นนางคิดถึงเรื่องราวในดาราจากพันธมิตรเซียน เรื่องดินแดนฟ้ากระจ่างถูกทำลายและเรื่องความแข็งแกร่งของต้าเสิน สถานะของนางคล้ายๆกันกับของหลิวหยานเฟย แต่หลิวหยานเฟยมีเขายืนอยู่เบื้องหลัง ขณะที่นางไร้คนช่วยเหลือนางทำได้แค่เพียงแข็งแกร่งขึ้นและอดทนเอาไว้หมด หลี่เฉียนเหมยสีหน้าสงบนิ่งพลางมองหวังหลินไปด้วยบนใบหน้านางมีรอยยิ้มเหมือนเมื่อ100 ปีก่อน หวังซานซานขมวดคิ้วพลางคิดถึงดัชนีและดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างเหล่าเซียนเฒ่าของสำนักอมตะมีระดับบ่มเพาะสูงส่งและเจ้าเล่ห์กันทั้งหมดตอนนี้มิอาจบ่งบอกอารมณ์ของพวกเขาได้แต่สายตาที่จ้องมองหวังหลินดูเหมือนจะเย็นเยียบเล็กน้อย มีเพียงเจ้าสำนักอมตะที่แตกต่างเพราะเขาเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถมองทะลุระดับบ่มเพาะของหวังหลินได้ เขาไม่มีสีหน้าอันใดตอนที่หวังหลินสังหารคนของสำนักเพลงสวรรค์ราวกับทำเป็นมองไม่เห็น หวังหลินหันกลับมาสีหน้าท่าทางสงบนิ่งแต่จิตสังหารแพร่กระจาย จับจ้องไปยังสำนักส่องภูผาที่อยู่ไกลๆและก้าวเท้า รอบด้านงบกริบโดยสิ้นเชิงสายตาเกือบแสนคู่จับจ้องไปที่หวังหลิน สายตาทั้งหมดไม่ได้ทำให้หวังหลินรู้สึกเย่ำแย่อะไรเลย เขาไม่ได้เร็วนักแต่ทุกก้าวทำให้คนสำนักส่องภูผาเกิดใจเต้นไม่เป็นจังหวะ พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับอสูรดุร้ายจากยุคโบราณที่อ้าปากออกมา และกำลังจะกลืนกินพวกเขา เจ้าสำนักส่องภูผาหน้าซีดอย่างที่สุดแม้เขาจะเป็นเซียนขั้นทลายสวรรค์แต่ไม่กล้าเผชิญหน้าหวังหลิน พอคิดว่าคนผู้นี้เป็นคนเดียวกับที่บังคับให้สำนักเขาเคลื่อนแผ่นดินออกห่างศีรษะจึงด้านชาและไม่กล้าคิดจะต่อต้านอะไรเลย ในสำนักระดับ7สำนักส่องภูผาเป็นเพียงแค่สำนักเล็กๆถือว่าไม่ฉลาดนักที่ผู้อาวุโสจะไปต่อต้านคนแบบนั้น ดวงตาเขาส่องสว่างขึ้นและมองไปที่หัวหน้าผู้อาวุโส หัวหน้าอาวุโสมีระดับบ่มเพาะลึกลับซึ่งอยู่ในขั้นทลายสวรรค์ชั้นกลาง แม้กระทั่งหัวหน้าผู้อาวุโสเองยังแทบจนปัญญา เมื่อตระหนักได้ว่าหวังหลินคือชายผู้แข็งแกร่งที่ทะลวงผ่านเขตระดับ7เขาเห็นกับตาว่าหวังหลินใช้ประทับวิญญาณสงครามและรู้ว่าตนเองไม่อาจเทียบได้ เขาสังเกตสายตาของเจ้าสำนักได้และเข้าใจได้ทันทีแต่ก็ยังลังเล อย่างไรก็ตามความลังเลนี้หายไปเมื่อหวังหลินก้าวมาข้างหน้าโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นกับสำนักเพลงสวรรค์มาก่อนแล้ว เจ้าสำนักกัดฟันแน่นและหลบไปข้างๆขณะเดียวกันหัวหน้าผู้อาวุโสก็ก้าวไปข้างๆเช่นกัน เมื่อทั้งสองคนหลีกเลี่ยงคนของสำนักส่องภูผาทั้งหมดกระจายกันออกไปข้างๆ ผู้คนเบื้องหน้าพวกเขาเปิดเส้นทางออกมาเช่นกันตอนนี้ไม่มีใครอยู่รอบๆเจ้าหลงแล้ว วิญญาณเขาจ้องมองหวังหลินอย่างสั่นเทา เจ้าออกมาหวังหลินหยุดลงและชี้ใส่วิญญาณดั้งเดิมของเจ้าหลงข้าขอทุ่มสุดตัวเจ้าหลงดวงตาแดงฉานความคิดสั่นไหวราวกับทั้งร่างกำลังเย็นเฉียบ แม้เขาจะมีคนอยู่รอบๆตัวจำนวนมากแต่เขารู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวในโลกอันกว้างใหญ่มีเขาเพียงคนเดียวเจ้าหลงพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่งเพลิงที่มองไม่เห็นเริ่มเผาไหม้พอถูกบังคับให้จนมุมเขาจึงตัดสินใจเผาวิญญาณของตัวเองเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นพลังกลิ่นอายแห่งความเศร้าล้อมรอบบริเวณขณะที่พุ่งมา ระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งจากขั้นทลายสวรรค์ระดับต้นไปที่ระดับกลาง มองไกลๆร่างกายเขาเหมือนดาวตกที่กำลังเผาไหม้พุ่งเข้าหาหวังหลินความรู้สึกบ้าคลั่งรุนแรงยิ่งขึ้นท้ายที่สุดแม้แต่แสงจากท้องฟ้ายังมืดลง เมื่อวิญญาณดั้งเดิมของเจ้าหลงเผาไหม้กลายเป็นแสงส่องสว่างจนเซียนรอบด้านทั้งหมดให้ความสนใจ หากเจ้าต้องการให้ข้าตายเจ้าต้องจ่ายราคาอย่างสาสมในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเจ้าหลงร้องคำรามสั่นสะเทือนฟ้าดินแม้กระทั่งความคิดของเซียนรอบๆยังสั่นเทา กระทั่งคนของสำนักอมตะยังเคลื่อนไหว การที่จะบังคับให้เซียนขั้นทลายสวรรค์เผาวิญญาณและทำลายตนเองได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเบื้องหน้าสายตาทุกคน วิญญาณดั้งเดิมที่กำลังเผาไหม้กำลังระเบิดเพื่อปลดปล่อยพลังทำลายล้างมหาศาล แม้แต่เซียนที่มีระดับบ่มเพาะสูงกว่าคงเลือกจะหลีกเลี่ยงมันแต่หวังหลินไม่หลบดวงตาส่องสว่างขึ้นแทนเฟิ่งให้สีหน้ามืดมนเขาเป็นผู้อาวุโสของสำนักอมตะและรับผิดชอบการแข่งขัน หวังหลินเพิ่งสังหารคนของสำนักเพลงสวรรค์โดยไม่สนใจคำพูดเขา หากแค่นั้นก็คงดีแต่ตอนนี้เขากำลังจะฆ่าคนของสำนักระดับ7สำนักในเขตระดับ7นั้นทรงคุณค่ามากคนอื่นๆคงจะไม่สนใจว่าเจ้าหลงจะอยู่หรือตายพวกเขาไม่สนใจว่าชื่อเสียงของเจ้าหลงจะลดลง แต่เฟิ่งให้สนใจเพราะเขาเองมาจากสำนักส่องภูผาก่อนที่จะกลายเป็นผู้อาวุโสของสำนักอมตะหากหลี่เฉียนเหมยฆ่าใครสักคนก็ยังถือว่าดีเพราะนางมีสำนักทะลวงสวรรค์อยู่เบื้องหลัง และเขาไม่อาจพูดอะไรได้อย่างไรก็ตามตอนนี้มันต่างกันสหายเซียนโปรดไว้หน้าข้าบ้างและห้ามโจมตีคนจากสำนักส่องภูผาเฟิ่งให้พูดอย่างมืดมนพลางเผยกลิ่นอายเย็นเยียบพุ่งหาหวังหลิน วินาทีนั้นวิญญาณที่เผาไหม้ของเจ้าหลงก็เข้าใกล้หวังหลินราวกับดาวตกหวังหลินท่าทีสงบนิ่งจิตสังหารมหึมาระเบิดออกจากร่างกาย จิตสังหารแข็งแกร่งยิ่งวินาทีที่มันปรากฏขึ้นมาได้ทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนสี ราวกับภูตผีนับไม่ถ้วนกำลังร่ำร้องในท้องฟ้าพื้นที่รอบด้านถูกปกคลุมอยู่ในความหนาวเย็นสุดขั้ว จิตสังหารปรากฏขึ้นมาและระเบิดทันทีภายใต้แรงกระแทกนี้ท่าทางของเฟิ่งให้เปลี่ยนไปมหาศาลและหยุดลงเขารู้สึกว่าหากก้าวเข้าไปอีกก้าวเดียวคงจะเข้าไปในระยะของวิชาหวังหลิน สิ่งที่รอเขาอยู่คงจะเป็นการแข่นข้าอย่างโหดเหี้ยมในตอนนี้หวังหลินพลันเคลื่อนไหวยามเผชิญหน้ากับวิญญาณดั้งเดิมเผาไหม้หวังหลินก้าวไปข้างหน้า หันร่างและฟาดเท้าขวาออกไปปะทะกับวิญญาณดั้งเดิมทันที เรือนผมและเสื้อคลุมสีขาวพลิ้วสะบัดเขาไม่ได้ใช้วิชาเซียนไม่ได้หลบเลี่ยงหรือใช้เคล็ดพิเศษอันใด เขาใช้การโจมตีพื้นฐานที่สุดตรงที่สุดและเป็นที่น่าจดจำที่สุดเสียงดังกึกก้องสั่นสะเทือนสวรรค์เท้าขวาหวังหลินไม่หยุดแค่นั้นและร่อนลงบนวิญญาณของเจ้าหลง แม้เจ้าหลงจะเผาไหม้วิญญาณแต่เขาไม่อาจต่อต้านพลังอำนาจอันสมบูรณ์ได้แม้เขาจะเผาไหม้วิญญาณตนเองเขายังต้องตายยามนั้นวิญญาณเขาแตกสลายกลายเป็นละอองแสงหัววังหลินถอนเท้ากลับมาท่าทีสงบนิ่งสายตาเยือกเย็นกวาดผ่านเซียนรอบด้านก่อนจะร่อนลงบนเฟิ่งไห้ สหายเซียนท่านกล่าวช้าเกินไป เฟิ่งไห้จ้องหวังหลินอย่างมืดมนเขาพูดไม่ได้อยู่พักใหญ่และเดินกลับไปหาอัฒจันทร์ของสำนักอมตะ รอบด้านเงียบกริบแต่หลังจากผ่านไปได้ชั่วครู่จึงเกิดความโกลาหลขึ้นไปทั่วสนาม จากช่วงสั้นๆที่หวังหลินปรากฏตัวขึ้นมา เขาสังหารคนของสำนักเพลงสวรรค์และเจ้าหลงแห่งสำนักส่องภูผาไปแล้ว ทั้งหมดนี้ทำให้ตกตะลึงอย่างรุนแรง วิชาของเขาช่างน่าตื่นตกใจแต่ร่างเขากลับอัศจรรย์ยิ่งกว่าเจ้าสำนักอมตะมีแววตาเป็นประกายเจิดจ้า สำนักเพลงสวรรค์และสำนักส่องภูผาช่างเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเซียนที่แข็งแกร่งเช่นนี้ หวังหลินหันกลับมามองเซียนรอบด้านเอ่ยน้ำเสียงนิ่งนวลแต่ทุกคนได้ยินชัดเจนข้าเป็นตัวแทนสำนักต้นกำเนิดขอท้าประลองสำนักระดับ6และ7ทั้งหมดใครจะกล้าเข้ามาก่อนน้ำเสียงหวังหลินดุจสายลมหนาวเหน็บที่ทำให้ทุกคนเงียบอีกครั้ง ลั่วหยุนคงสูดลมหายใจลึกพลางระงับความตกตะลึงในใจ เขามองไปที่หยวนเฟยที่อยู่ท่ามกลางเหล่าเซียนและเผยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้ม หยวนเฟยหน้าซีดขบคิดอยู่ทั่วครู่และยังไม่กล้าก้าวเดินออกไป น้ำเสียงสงบนิ่งดังสะท้อนออกมาทั่วผืนฟ้าข้าหยุนซานแห่งสำนักระดับ7เมฆาเขียวข้าอยากจะประมือกับสหายเซียนหลิว